สวัสดีจ้า ลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง ยายฝันยายก็เลยสิอยากมาเว้าให้ฟัง ฝันแต่มื้อวันพระพุ้นล่ะ หัวก็สิมาเว้า ว่าสิเว้าพร้อมเต่าก็เลยอดบ่ได้ก็เลยมาเว้าก่อน เต่านั่นไปเอาหมอธรรมมาเอาหมอธรรมผู้เก่านั่นล่ะสิมาเอามื้อวันพระสิฮอดนี่ล่ะวันที่12นี่ล่ะวันพระ สิเอาวันที่12นี่ล่ะ วันที่12 2 ทุ่มจังสิได้เอาหมอธรรมมาเอา จังสิลงให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้มาลงเรียงฝันให้ฟังซะก่อนมาเกริ่นไว้ ฝันหามันถือกยายฝันนั่นล่ะหามันถือกยายก็เลยมาเว้าให้ฟังฝันเที่ยเดียวนึงดอก บ่ฝันดูก็ฝันเที่ยเดียวบัดเนี้ย ห่างออกก็ยังว่าตะกี้ฝันนำเขานำเขาวันนี้ห่างออกแล้ว ฝันเที่ยเดียว ฝันแต่มื้อวันพระนั่นล่ะ ฝันเที่ยเดียววันนี้ ยายก็ สิลงบ่นอก็เลยมาลงให้พี่น้องฟังนี่ล่ะ อยากลงเนาะอยากให้รู้จักเนาะ มันอดบ่ได้ก็นะคิดนำ FC นะคิดนำลูกนำหลานนะ ก็เลยมาเว้าให้ฟังนั่นนี่ อันยายฝันว่าจังซี่ ยายก็อยู่หน้าบ้านยายยืนอยู่หน้าบ้านเดินบ้านให้บ้านต่อไป ยืนอยู่หน้าบ้านเดินบ้านนั่นล่ะเดินบ้านที่ดินนั่นล่ะยืนอยู่ บัดนี้มีรถคันหนึ่ง แล่น บุกเข้ามาในใต้รางเฮียนแหม เข้าใต้รางเฮียนเลย เข้าใต้รางเฮียนยายนั่นล่ะ บัดนี้ รถคันนั้นเพิ่นบ่แม่นรถยนต์บ่แม่นรถหยังนี่รถสามล้อ รถสามล้อหมู่ถีบ ถีบนี่นะสามล้อถีบนี่นะปั่นเอานี่นะ สามล้อปั่นหมู่สมัยโบราณเพิ่นขี่นั่นแหม สามล้อโบราณเพิ่นขี่นั่นแหมสามล้อโบราณแต่สมัยตะเกีย สามล้อโบราณแหมขี่ไปห่างอยู่ใต้รางยายห่าง บัดนี้มันเลยห่างดิบัดนี้รถคันนั้นห่างมัน บูเข้าไปใต้รางมันเสียหลักแล้วไหนบูเข้าไปใต้รางยายมันห่าง บัดนี้ อีผู้หนึ่งเลยเว้าขึ้นว่าจั่งซี้ ซื้อเลขกันท้ายรถน่ะนะว่าซั่นว่า ซื้อตัวใดล่ะเลยว่าจั่งซี้อ๋อมันก็มีเลขท้าย อยู่หั่นตัวเบิ่งเปียง อีหนึ่งเลยเว้าขึ้นว่า15นั่นน่ะเลขท้ายบ่จักสิ15นั่นว่าซั่นซื้อเอาแหมว่าซั่น ซื้อเอาเถอะแหมเลขท้าย15ว่านะอีนั่นเว้าขึ้น ตอนนี้ล่ะยายฝัน ว่า15ว่านะ เลขท้าย15บัดนี้มันเป็นรถนะ มันเป็นรถสามล้อนะเฮ้ยเดี๋ยวสามใส่น้ำมือจังไหนรถสามล้อดิแต่ว่าเฮียนย้ายบ้านเลขที่184นี่นะ เฮียนย้ายบ้านเลขที่184แต่ว่า รถสามล้อถีบ สามล้อปั่น เลขท้ายรถ 15 ตัวเดียว เท่านี้ล่ะยายฝัน ยายมาเกริ่นให้ฟังซื่อๆ มาเกริ่นมาเว้าให้ลูกให้หลานฟังซื่อๆ มื้อวันที่ 12 ยายถ่ายแล้วยายสิลงให้เลย วันที่ 12 เพิ่นมาเอา 2 ทุ่ม หมอธรรม คลิปนี้ยายมาบอกให้ฟัง เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเด้อ ฝันก็ได้ ยายก็เสียนำคือกันเด้ พิจารณาคักๆ ใช้วิจารณญาณในการเบิ่งการนั่นคักๆ จั่งเอาเงินออกกระเป๋า เลขมันมีเข้ามีหลุด คันมักก็คือเอานะ คันบ่มักก็ผ่านนะ นั่นล่ะ ยายมาเว้าให้ฟัง บัดนี้ยายสิไปเอาเลขเต่ามื้อวันที่ 12 ยามมื้อแลงนั่นล่ะ ยายจั่งไปเอายามมื้อแลง 2 ทุ่ม งวดนี้ยายไปเอาแท้ เอาแท้ๆ งวดเนี้ย เอามาฝากพี่ฝากน้อง ฝากลูกฝากหลาน อยากให้ถืกเด้ เลขน่ะ อยากให้ได้เงินได้คำ ได้กินได้ทาน พอได้จมหัวลุกหัวนั่งอยู่ คันถืกก็ได้ก็ไคอยู่ ไคอยู่ ผู้เฒ่าถ่า ผู้เฒ่าถ่าเงินเดือน 700 ซะนี่ เดือนละ 700 700 ซะละผู้เฒ่า ซื้อเลขถืกเลขแหน่ก็พอได้ใช้เยื้อกันไป เท่านั้นล่ะ ยายก็ได้ มาเว้ามาให้ลูกให้หลานฟัง ให้ลูกให้หลานเบิ่ง หายาย หาลูกหลานมักก็ซื้อเอา กดไลค์กดแชร์ยายนำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ยายมันแท้ๆ ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้ยายบ่ไข้บ่หนาวแหม แข็งแรงนี่ยายเดี๋ยวนี้ ยายก็ไปซื้ออันนั้นตั๋วมากิน ซื้อฮังนกนั่นตั๋วมากินนะ <laughs> ยายก็กินฮังนก เดือนละลังพุ้นน่ะ เอ้ย มีเงินเท่าใดก็บ่ยังดอก ซื้อฮังนกมากิน เว้าให้ลูกให้หลานฟัง ก็ซั่นสิอยู่ได้ปานนี้ติยาย เมื่อยปานใดก็กินปานนั้นแหม มื้อละสองขวด มื้อละขวดอยู่พอปานนั้น ลางมื้อก็บ่กินดอกหวา คันบ่เมื่อยก็บ่กิน คันเมื่อยก็กิน มันก็เซาเมื่อย เว้าให้ลูกให้หลานฟัง ผู้เฒ่า เฒ่ามาแล้วมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เฒ่ามาแล้วก็เนื้อเหี่ยวหนังยาน หูตาเสียก็บ่คือยังน้อย ตนโตเฒ่า ตนโตก็เหลียงลา สิคืออ่อนน้อยหลานหลาย เฮ็ดจั่งใด แม่นบ่ลูกหลาน คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อลูกหลานเอ้ย เอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อ สวัสดีจ้าลูกหลาน